ตั้งใส่หน้ากล้องนะ <laughs> ตัดเอาเด้อเจ้าอ่ะ
คือพี่น้องนะครับที่มาจากต่างถิ่นเลยนะครับ มาจากคนละทิศละทางเลยนะครับ มา เจอกันแล้วก็สร้างมิตรภาพสร้างสัมพันธไมตรีกันที่นี่นะครับ สวัสดีครับนะวันนี้นะครับพบกับผมศักดา channel นะครับ วันนี้ ก็ พบกันที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเช่นเดิมครับ วันนี้ก็เตรียมลงแล้วครับ ด้วยกัน3คันนะครับ วันนี้ตั้งแคมป์นะครับ กับซุ้มเสือดำทางนู้นนะครับ ทางน้าก้าวน้ายานะครับ ก็ลงผมเพิ่งลงมายังไม่ได้ลงเบ็ดนะครับ ก็ยังเตรียม การอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ลงเบ็ด3คันนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับเตรียมการไว้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเหยื่อก็ใช้เป็นเหยื่อเดิมนะครับ แล้วก็ตัวแขวนก็เป็นหมูหมัก มันหมูหมักน้ำแดงนะครับ เห็นนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปก่อนเลยนะครับ ลงเบ็ดเสร็จครับ เดี๋ยวเรา ไปชมที่ นายากับน้าก้าวดีกว่าครับนี่ตรงนี้คือซุ้มใหญ่ของเรานะครับ ซึ่งซุ้มนี้ มีขวดสมุนไพรตั้งอยู่นะครับ ไม่เป็นไรไม่เห็นสลากนะครับ อันนี้สวัสดีครับนายาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าก้าวครับนี่ครับเข้าซุ้มใหญ่เลยวันนี้นะครับ วันนี้วันหยุดวันพักผ่อนนะครับ ก็ไม่มีดราม่านะครับ เราทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็น้าก้าวมาถึงก่อนเพื่อนเนาะ นะครับน้าก้าวมาถึงก่อน แล้วก็นายาเพิ่งตามมากับผมนะครับ โอ้โหวันนี้ใส่เสื้อโดดเด่นมากครับนายาแอดมินนายาวันนี้เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ
<laughs> ฆ่าเสือไปตัว
ฆ่าเสือหนึ่งตัว <laughs> แต่วันนี้ก็เตรียมฆ่าแล้วใช่ไหม
วันนี้เตรียมมาแล้ว
โอเควันนี้อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันนะครับ ว่าทุกคนจะมีแต้มกันไหมแต่รู้สึกว่าวันนี้กระชังยังแห้งอยู่กันทุกคนเนี่ย
เดี๋
<laughs>
ยวตีวัดเหยื่อ
นั่นแน่นะครับ เดี๋ยววันนี้มีแอดมินนายาจะเตรียมตีวัดเหยื่อเราด้วยนะครับ วันนี้นายาใช้เหยื่ออะไรครับเกี่ยวเม็ดโฟมใช่ไหม
เหยื่อเม็ดโฟมครับ
เม็ดโฟมส่วนน้าก้าวเม็ดโฟมเหมือนกัน เอาละไปชันกับมันหมูหมักน้ำแดงผมนะครับ ตอนนี้เรามาเยี่ยมแคมป์นพีนะครับนพีชายพี channel นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ชายพี channel มาแต่เช้าเลยนะครับ ก็ วันนี้ลงไป5คัน อีก2คันตีปลาช่อนใช่ไหมอ๋อวันนี้ วันหยุดพักผ่อนเราเนาะนะครับ นี่ครับ นพีนะครับก็ฝาก
ได้ปลาไม่ได้ปลาก็
<laughs>
ว่าอีกที
แฟนคลับนพีนะครับฝากช่องศักดา
ครับ
channel ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ ก็กำลังจะสร้างสรรค์ผลงานนะครับ พูดถึงว่าเรา ทำคลิปเพื่อความบันเทิงให้กับพี่น้องเราได้ชมกันนะครับ ส่วนท่านที่ไม่ได้ออกหมายก็ดูคลิปนี่แหละครับพอหายเสี้ยนเนาะนะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับ ส่วนช่องนพีก็กำลังจะถ่ายทำเหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาชมผลงานกันยาวๆเลยวันนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวเราจะ อยู่คนละแคมป์นะครับเดี๋ยวก็อยู่ประสานงานกันเนี่ยเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะครับเตรียมไว้แล้วซุ้มเสือดำนะพี่นะครับ
ครับผมครับ
ครับ โอเคครับ มาแล้วครับแต้มแรก นี่ครับปากแดงเลยนะครับปากแดงเลย มันหมูเต็มปากเลยครับ ทำงานแล้วครับมันหมูหมักน้ำแดงนะครับ มาในทิศทางที่ดีแล้ว เมื่อสักครู่นะครับก็ จัดไปแล้วหนึ่งแต้มนะครับ ปากแดงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลุ้นกันต่อครับ ยาวๆเลยวันนี้ กินแล้วครับคันซ้าย เอาตกแล้วครับ ดึงกระชากแล้ว เบ็ดวิ่งเลย คันวิ่งลงน้ำเลย เฮ้ยไปไหน
ติดผมนี่หว่า
โอ้ไปพุ่นเว้ย หลุดแล้วยัง
อ๋อรุดแล้วรุดแล้วโอ้ไงเลย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ปลาไอปลาย่างปลาย่าง
ปลาย่างมาแล้ว โอ้ยเต็มปากดูครับ ปลาย่างมาแล้วครับ นี่ ไซส์อย่างนี้เลยครับไซส์อย่างนี้มันหมูครับมันหมูแช่น้ำแดง ไซส์อย่างนี้นานๆที นะครับ หลุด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  หลุดหลุดหลุด แต่ไซส์อย่างนี้นะครับ ตอนนี้มันหมูแซงไปแล้วครับ เม็ดโฟมยังเงียบอยู่นะครับตีเม็ดโฟมคันหนึ่งนะครับจากนั้นก็เป็นคันกลางนะครับตีเม็ดโฟม อีกสองคัน ซ้ายขวา ตีมันหมูหมักนะครับน้ำแดง ตอนนี้มันหมูหมักทำงานอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อยาวๆครับนะ วันนี้ท่ามกลางความอบอุ่นนะครับสวัสดีครับโอ้โหนะครับป๋าเน่นะครับแอดมินเสน่ห์ครับมาแล้วมาแล้ว เนี่ยอีกขาว นี่
หย่อนเฉยๆ นี่ครับนะได้ย่างเลยดิ
อะไรครับ
ได้ปลาไส้ย่างเลยเด้อ
นายยาบอกสบายลอยตัวแล้ววันนี้
ลอยตัวแล้วได้ปลาย่างแล้ว
คนละสองคนละสามแล้ว นักเก้ารู้สึกจะล้ำหน้ากว่าเพื่อนเลยนะ4 5เข้าไปแล้ว ผมเพิ่ง2ครับ
ได้สี่ตัวครับได้สี่ตัวแล้ว
กระชาก ไม่ทัน นายยา4แล้ว อันนี้แอดมินเสน่ห์ อ่ะ มา ที่12 กิโลเมตรอ่ะ เลือกเอาเลยจะลงตรงไหน ตอนนี้
นี่ก็เหยื่อเจ้านี่แหละเนี่ย
<laughs> ตอนนี้นะครับเจ้าของสูตร1 นาทีกำลังตั้งแคมป์ แล้วก็วันนี้รวมกัน
ไม่ได้นัดนะครับไม่ได้
ไม่ได้นัดหมายนะครับ นี่คือความสุขของ กีฬาตกปลานะครับแล้วที่มีความชื่นชอบนะครับ เราก็ทำคลิปให้ เพื่อความบันเทิง นะครับ เดี๋ยวได้ลุ้นกันยาวๆแหละวันนี้ไม่รู้จะฆ่าอะไรดีแหละ นี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับ เจ้าของสูตร1 นาที สวัสดีพี่น้องหน่อยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับเสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับ ถัดลงไปก็เป็นน้าก้าวอยู่ตรงนี้ก็เป็นน้ายานะครับโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณนะครับ น้ำนะครับ จากแอดมินเสน่ห์ครับเจ้าของสูตร1 นาทีนะครับก็ท่านใดที่ต้องการ เหยื่อนะครับ ส่งทั่วไทยนะครับ1 นาทีนะครับก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ
นั่นเนี่ย
ใน
เอาน้ำแก้วเลยวะ
ชมรมตกปลาคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิหรือว่าหลายๆชมรมนะครับต้องการอยากจะได้เหยื่อ ตกปลาดีๆนะครับก็ติดต่อมาที่เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนครับสูตร1 นาทีนะครับ นี่นายานะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะปลุกเสกนะครับ
จำปุก
กำลังจะทำพิธีเปิดแล้วนะครับ
<laughs> อ๋อเขานั่นเขาวางเลยเหรอน่ะ เขาวางแล้วปุ๊บก็นั่นเนี่ยกินอะไรเรียบร้อยแล้วก็ทำพิธีด้วย
ก็ขอบคุณนะครับน้ำเครื่องดื่มนะครับจากเสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับยกด้วยครับยกด้วย
สมครับสม
นี่นะ สมนะครับ
สมนะครับแล้วก็มีน้ำชากำลังจะเปิด เดี๋ยวให้ทำพิธีก่อนครับ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ครับ
เฮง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 นะครับกิจการขายเหยื่อก็พี่น้องเราส่งทั่วไทยนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนเบอร์โทร
093
093
826
826
5994
5994เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับ1 นาทีติดต่อมาได้เลยนะครับ
หืมบุญมองทำไมโอ้โหมันไม่เหลือหรอก
ทำพิธียัง
เอาทำเอาเลยของเขาแรงอ่ะทำไป
มา ให้เจ้าของที่มาทำพิธีก่อนทำพิธีเปิด
ตรงนี้เขาวางกัน
อย่าออกสื่อนะอย่าออกสื่อนะ
ไม่ออกครับไม่ออกมัน
เขาออกไม่ได้ยูทูบออกไม่ได้
ออกไม่ได้เลยผม
โน่นน่ะบุรีเดี๋ยวจะ
ช่องผมโดนแบนเลยแหละ
อ่ะ ให้ทำพิธี
เอาไว้คนนี้
เอา
เดี๋ยวตอนนี้ทำพิธีนะครับทำพิธีเปิด
ถ้างั้นให้นักก้าวเลยนักก้าว
ตอนนี้ท่านประธานก็ทำพิธีเปิดนะครับซุ้มของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้
ซุปเสือทอง
<laughs> นัดพบไม่ได้นัดพบไม่ได้นัดเจอกันนะครับแต่มาพบกัน
วันหยุดวันหยุด
ด้วยบุญเรา
ปลาดุกตัวเท่านี้
มีกันนะครับเดี๋ยวจะทำพิธีนะครับให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับอยู่ตรงนี้
ได้ตัว
เป็นเม็ดโฟมเลยนะ
เจ้าที่เจ้าทางนะครับที่อยู่ตรงนี้ก็ขอให้
เลอที่ไหน เบอร์ 7 เลย นัดกับใครโต้งไหน
ลูกหลานเนี่ย มันหมานนะครับหากินมันหมานเด้อนะครับ
นึกว่าโต้งไอ้อะไรโทอะไร
สิ่งใดคำพูดใดวาจาใดที่อาจจะล่วงเกินนะครับก็ด้วยความสนุกนะครับไม่ได้ตั้งใจนะครับก็โหสิอภัยให้กันนะครับ เจ้าที่
ไอ้
เดิม
นี่
เดี๋ยวกับแก้มมาทีหลังนะครับให้ได้ปลาก่อนนะครับ
ตัวนี้เป็นตัวนี่เด้อ เป็นตัวตักอันนี้ตักคนละครึ่งน้ำ
ปู่ <laughs> ถ้าปู่ไม่ให้ปลาปู่จะไม่ได้กินกับแก้มนะปู่ต้องให้ปลานะครับ
กับน้ำ เพราะว่าตอนนี้มันติดเร็วมากของผม
หมาน ครับ
ตัวเล็กอ่ะมันไม่ได้กดลงเลยไม่กดพูดเหมือนกับทางนี้เลยอ่ะ
นี่ครับเป็นวิถีของคนตกปลานะครับก็ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรา
นั่งตกปลา
เก็บเกี่ยวได้นะครับ
นั่งตกปลาดมเหยื่อ ที่สวดกิน
<laughs> ไม่รู้1 นาทีหรือว่า นะครับสูตร1 นาทีนี่กำลังเอาเยอะมาแล้วครับนะเห็นไหม เยอะมาก็เปลี่ยนเหยื่อแหละ ที่แน่นะครับไม่ว่างครับไม่วันนี้ยังไงก็ได้กินแน่ๆครับเห็นไหมปลาดุกไซส์นี้
ไม่ครับ ย่างแบบไม่
เอาแบบไม่ไหม้นะไม่ไหม้นะครับนะก้าว
ครับ
<laughs> ปลาดุกไซส์โลจะย่างสุกไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ
อะไรแก๊ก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 
เชิญกินข้าวด้วยกันนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว1
อยู่บอก
นาทีเอาสิใส่
เอาที่นะยา
กระชังเลยใส่สิใส่สิปลาเค็มใส่ปลาเค็ม
ใส่
มาตรฐานแดดเดียว
ใครบอกปลาไม่กินนี่แหละปลา
นี่แหละปลา
นี่แหละตัวปลาครับ
เอ้าเฮ้ย
อ้าว
เอ้าเฮ้ย
เอ็นหย่อนแล้วครับนายา
โอ้ยย่างไม่ไหม้เลยครับพี่น้อง
แหมทำไมไม่ดึงไปเลย ย้อนทำไมเนี่ย
เคลียร์ฐานออกเลยนะก้าวเคลียร์ทางขยายออกครับมันใกล้ฐานแล้วมัน
นี่สวยเลย
เฮ้ยอะไรของมัน
ครับ เดี๋ยวมันจะไม่ไหม้
เตรียมจะไหม้
<laughs> มันไหม้ก่อนสุกข้างในยังแดงอยู่ นายาวัดสักทีดีครับ
มันไม่ดึงเลยครับ
มันกระตุกเฉยๆนะครับ
โอ้สวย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 
โอ้ยนี่นะก้าวครับนี่สีสันครับนะก้าวย่าง
ไหม้ไปหน่อย
ชมกันยาวๆนะครับวันนี้
ขยะเราไปเผาตอนสุดท้ายนะครับขยะตัวของใครก็ไม่รู้เยอะแยะหมด
เรา เห็นไหมครับเราเก็บขยะไปด้วยนะครับใครที่
เดี๋ยวค่อยเผา
เราไม่รู้นะครับว่าใครตกบ้างนะครับแต่เราช่วยกันดูแลความสะอาดนะครับในหมายของเรานะครับ เราตกตรงไหนเราก็เก็บความสะอาดเก็บขยะไปด้วยนะครับ เก็บเผาเลยนะครับ นายาก็นั่งจ้องคันนะครับตอนนี้ ส่วนผมไม่ได้ห่วงครับเพิ่งได้
จะหลอกให้มาตากแดด
4-5 แต้ม นะ วันนี้เราไม่เน้นเรื่องปลาเราเน้นเรื่องเก็บเกี่ยวเอาความสุข นะครับ ในมิตรภาพนะครับ
โทรมาตอนไหน10 โมงไม่ได้รับโทรมาเห็นหน้าต้มไก่
เพื่อมิตรภาพนะครับอ่ะ เชิญครับชนสมุนไพรกันหน่อย
กินน้ำชาน้ำชาน้ำชา
น้ำชาครับน้ำชา
ชาน้ำชาเป้ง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 
นาเก้านะครับนาเก้านั่นเองปายานายานะครับ
โอเคครับเฮงๆครับผม
เฮงๆรวยๆครับ
ไม่ได้ออกกันบ่อยเราต้องนานจะได้มา
ใช่ครับนาเก้าบอก เนี่ยความสุขที่เราหาได้ด้วยตัวเองนะครับมิตรภาพหลังคันนะครับ
ส่งให้เลยเด้อปลาที่
ที่ไหนก็ไม่เหมือนกับ ที่นี่นะครับ
สวยงามเลย เดี๋ยวดูปลาดุกกันไหม้หมด
เอาลืมเลย เจะตัวกันเห็ดหยัง
ไหนบอกหลอกกันไงนี่เห็นไหม ใช้มาตรฐาน น้าก้าวเก็บเข้ากระชังได้ ก็หลังจากที่เมื่อกี้ไม่มีเหยื่อไง พอใส่เหยื่อเข้าไปแล้วมันก็กิน
เว้ย ไปลุก
ไม่ยังหลับไฟลูกระบาด
บ่ได้ใกล้ปลา
ครับย่างปลาดุก ไฟยังลุกอยู่เลย
เป็นคงเบ็ดแล้วเหยื่อปลายาเหยื่ออะไรมันก็ไม่มี
มันไม่กินเอ้าเฮ้ยไม่กินอะไรวะไปแล้ว
เฮ้ย
อะไรเราไปสิ
ไปแล้ว
พูดทีไรมาเอาทุกทีเลยนะ
บอกไม่กิน
<laughs> พูดน้ำพูดน้ำพูด เอารอชมผลงานนะก้าวมีผลงานขึ้นมาแล้วนะ มันต้องตีไกลๆเหมือนนะก้าวตีอ่ะ ไปล่ะ
ยี่สกอีกแล้วยี่สกปล่อยอีก้แล้วครับ
โอ ยปลาปล่อยครับอย่างนี้ปลาปล่อยไม่เอา ปล่อยครับปล่อยยี่สก
ยี่สกเข้าดีนะครับ
เกิดอะไรขึ้นวันนี้ยี่สกหลายตัวแล้ว มันเป็นที่เหยื่อหรือเปล่า วันนี้1 นาทีจัดยี่สกอย่างเดียวเลย
ยกเว้นเจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์ จัดอะไรไม่รู้
เจ้าของแบรนด์จัดเป็นกลมครับ
นี่เจ้าของแบรนด์จัดนี่นะนี่
โอ้จัดสมุนไพรครับเนี่ยน้ำชาน้ำชา
เจ้าของแบรนด์จัดเป็นกลมครับ
<laughs> เจ้าของแบรนด์ไม่เอาแบรนด์เอากลม
ว่าอยู่ก็นั่งเฝ้าไปรู้
ตอนนี้ ได้เวลา
เดี๋ยวรอเผาขยะทีหลัง
กินข้าวครับนี่อาหารนะครับ ก็
เอาแต่เก้านั่งคุย
เป็นปลาย่างนะครับ ปลาดุกย่าง
พยาก็ได้แล้วแต่
อะไรครับมาผม
ยังอยู่ที่เตาอีกนะครับไอ้จรวดใหญ่นะครับ อยู่ที่เตา นี่นะครับ
โอ้สุกแล้วอย่างเงี้ย สุกแล้วปลาดุกอะ
สองสองสอง
เพื่อความ
แล้วตอนแล้วเล่นกันเองเนี่ยเอาใจที่
ต่อครับ ตอนนี้ได้เวลาทานอาหารนะครับ ตอนนี้ ที่
ไม่กินด้วยนะกระเทียมไม่
นั่งกันอยู่นะครับ กระเทียมเขาไม่กินหรอก
รู้ด้วย
รับไม่ได้เลยนะก้าวโอ้ย
นะครับอาหารวันนี้นี่คือ
เหม็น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  รับไม่ได้เลยเหม็น
สิ่งที่เราได้นะครับ ในการ
รับไม่ได้รับไม่ได้เหม็น
ออกหมายนะครับ ดูครับปานเดครับ ส่งซิกหน่อยครับ ส่งซิกหน่อย เห็นไหมนายาครับ นาก้าวครับ ดีครับอ่ะมากินข้าวกันครับ
กินข้าวกลางวันกันครับผม
แต่ที่แน่ๆเรากินสมุนไพรก่อนนะครับ สมุนไพร ก็คือ สี เนี่ยสีอย่างนี้คือสมุนไพรนะครับ
คำจอกคำจอก
ไม่มีแล้วหมดแล้ว <laughs> ไม่ทัน
ไหวเฮ้
แก้วรั่วนี่
ไม่รู้อ่ะ ตั้งใส่หน้ากล้องเลย ตัดเอาเลยเจ้าอ่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเบอร์ได้
ครับ
นะครับสมุนไพรนะครับ
โอ้ยเอาไปแล้วไปแล้วเนี่ย ช่างแม่ง กูกำลังกินเลย
มาทีเวลากูเฝ้านั่นไม่เอาอ่ะ
โอ้กินให้หน่อยเด้อนี่เด้อ
เขานะเก้าในหวานว่ะ เขานะเก้าหวานหมดเกิน้
เอาแล วมันเรามาใส่น้ำตาลบ่
หมดเกินเนี่ย ยังว่าสิว่าไอ้นี่โยถ้าเกิดว่าหมดไปกัดกระเพาะไตจังเลย
ทำดีจังเลยปลาดุกฟูนะกำลังเข้าเกลือเลย
นี่คือปลาเผานะครับเนี่ย ฝีมือน้าก้าวนะครับ ไซส์ปลานิลตัวนี้2 ตัวโลนะครับเนี่ย
เย็นไปเลย
นั่นเนี่ยทนไม่ไหวครับ
เรียกนาแกมาเรียกนาแกมากินข้าวหน่อย
ไอเนี่ยทนไม่ไหวต้องไปเยอะขึ้นมาก่อน
ไม่โดนด้วย
ก้าง ตะเพียน
เด้งดึงขนาดนั้นไม่อยู่เลย
มากินก่อนครับนะเสน่ห์
นี่ก่อน
พิงเบ็ดไว้แล้ว แล้วก็ได้ท่อนอร่อยด้วยนะท่อนหางเนี่ย
มันเยิ้มดีจังเลยโอ้โห
ไม่หรอก อย่างนี้เนี่ยพวกเนี่ยกินไม่ได้
คิดได้
มันไปไกลหางมันพาไป กินไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ระวังก้างนะเนี่ย
เยอะเนี่ยปลาตะเพียน ถ้าเราทำแล้วเราบั้งดีๆ
ครับใช่
ทอดดีกว่า
เนื้อมันอร่อยแต่ว่าก้างมันเยอะ
มันอุ่นร้อนหน่อยนะ อันนี้ก็สุกแล้ว
โยนหน่อยโยนหน่อย นี่คือ
เดี๋ยวพูดไปงั้นแหละนี่ฮะ
ยัง
นี่ครับ ดูครับ
มากินกันครับนะ
โอ้ยมันไม่สุกอย่างเงี้ยเอาลงอีกเอาให้น้ำมันหมดถึงจะสุก
มันหยดเลย
มัน
น้ำเขียวปีเลย
ไม่ได้โอไม่ได้บอกที่มันด้วย
จุกเนี่ยแน่นอนเลย
มันนะไม่มานะ
เหมาะสำหรับคนไม่มีฟัน
ครับพี่น้องครับบรรยากาศอย่างนี้เราหาไม่ได้นะครับ ถ้าใครต้องการบรรยากาศอย่างนี้ก็ เชิญได้นะครับ
ขอตอนนี้แล้วกันนะ
ต้องมาที่คลองอย่างนี้นะครับ
กินไม่ค่อยเป็นนะเนี่ยของผม
ตอนก็ฉีกแล้ว
ข้าว ธรรมชาติดีอย่างนี้โอ้สุดยอด
ได้ธรรมชาติ
อะไรก็อร่อย
เรื่องปลาไม่ต้องไปคิดนะครับมันได้กินอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่มันได้คือ
อุ้ยกัดซะ
นี่ครับมิตรภาพนะครับ
บวมเลยอะไร
ครับ
สิ่งดีๆที่มอบให้แก่กันนะครับ
โอ้ยนั่นอากาศหัวบวม
moment นี้หายากครับนะ moment นี้
จริงครับ
บางคนหา moment นี้แบบไม่มีนะฮะ
นายา พูดอะไรสักหน่อยนายา
บอกว่าแซ่บอย่างเดียวครับแซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อยอย่างเดียวนะ
ดูหุ่นก็รู้ครับว่ากินข้าวนอกบ้านนะมันแซ่บ กินอยู่ในบ้านรู้สึกว่าเป็นยังไงก็ไม่รู้
แซ่บคนละแบบ
หาเรื่องหาเรื่องอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้ว
แซ่บแซ่บคนละแบบ
ก็เพราะอย่างนี้แหละ
ปากไม่เงียบ
ปลาถึงได้เงียบไง ก็
รอแป๊บไอ้หนุ่ม
คิดถึงบรรยากาศอย่างนี้นะครับอีกหน่อยนะก้าวก็ไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็คงอีก ก่อนที่จะไปต่างจังหวัดก็คงมีอีกบรรยากาศนะ แต่ไปอยู่บรรยากาศเราก็ติดต่อกันได้นะครับในทางสื่ออย่างนี้นะครับทางออนไลน์นะครับ ถึงแม้นะก้าวไปออกหมายอยู่นครสวรรค์นะครับไปตาลีเนาะ ก็ยังส่งงานมาได้นะครับ
มาได้ขอร้อง
ได้เวลาแล้วครับ1 นาทีทำเป็น
<laughs> เยอะซะจน ประมาณตัว10 โลนะ
วัดแทบหงายท้องอ่ะนะ
เออ
เดี๋ยวส่งงานกันครับวันนี้ เป็นวันเสาร์นะครับ น้าก้าว
เสาร์เป็นวันที่ ไม่ได้เรื่องเลย
น้าก้าวมาขอมุมเงียบๆเดี๋ยวส่งงานน้ายาหน่อย
ครับผม
เชิญน้าก้าวครับ กระชังใหม่ด้วย3 เมตรกว่า ดูตัวครับ ดูครับ ไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่นะ
ไปสวยๆ
ไม่ขี้เหร่นะครับวันนี้
เหลือจากย่างแล้วครับผม
นี่เหลือจากกินแล้วนะครับ
ครับ
ยังเหลือไปให้แม่บ้านอีกนะครับนี่ผลงานนายาครับโอเค
ถ้ากลับเยอะไม่มีคนทำครับ
โอเคครับขอบคุณนะก้าว
แล้วก้าวก็พูดคือ
ไม่รู้มันอยู่ในคลิป มันอยู่ในคลิป
แน่นอนเลยนะก้าวอ่ะ
มัน อยู่ในคลิปแล้วเดี๋ยวไม่รู้คำคมจากน้าก้าวเดี๋ยวค่อยฟังเอาแล้วกันนะครับนี่
เออ กลับเยอะ
ผลงานนายาเอาไปดูผลงานของน้าก้าวบ้างปะ
กลับเยอะปุ๊บอะไรก็
โอ้ของผมไม่เหลือแล้วครับไปย่างหมดแล้วครับผมมาแล้วประทาน
แต่รู้แล้วว่าน้าก้าววันนี้เอาไปย่างหมดนะครับ
ก็เหลือพ
โอ้ยยังจำอยู่
อได้ทอดเหลือกลับไปให้
ผบ.บอกเยอะไป
พอได้แดดเดียวครับไปก็
ผบ.
ไปทำเองครับเอาไปเยอะก็ไปทำเองไม่มีคนทำ
บอกไป แล้วคิดว่าผบ.จะทำไหม เอากลับไปคิดว่าผบ.จะทำไหม
ไม่หรอก
ไม่หรอก
จบครับไม่ครับทำเอง
ไม่หรอก เจ้าของสูตรเป็นไงครับวันนี้
เงียบครับ
เจ้าของสูตร วันนี้เจ้าของสูตรไม่ได้มาเน้นเรื่องของการเอาปลา
มันเน้นขายเหยื่อ
มาเน้นในเรื่องของประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของเหยื่อ นะ ไป
3 ตัวครับวันนี้
เอา 3 ตัวพออิ่มนะครับ
จบ
อืดเลยอืด
ส่วนน้าที่มาจากฝั่งธนนะครับก็มารับเสื้อนะครับวันนี้
เชื่อครับเชื่อเชื่อ
นี่ครับเสื้อชมรมสวยๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูของผมบ้าง
นั่งด้วยกันมีแต่แอดมินเงินจะ ชนกันตายหมดแล้วแอดมิน
แอดมินตัวดีเลย
แอดมินตัวดีเลย มาเบิ่งอะไรจักตัวจะว่าที่หน้าเครื่องสูบนะครับ ประมาณ500 เมตรนะครับฝั่ง ลานยาง สักกัญญานะครับ ขอบคุณนะครับวันนี้